สวัสดีครับแฮนด์บาร์ดัดตัดสบายกลับมาพบกันในคลิป เจาะลึก เรื่องหัวเกียร์นะครับ ที่เป็น ก้าน 28 9 ฟันนะครับ ซึ่งใน คลิปที่ 3 นี้จะเป็นการกล่าวถึงหัวเกียร์ ทรงสามเหลี่ยมค่าย EFCO นะครับ ซึ่ง ตามโบรชัวร์เนี่ยจะบอกว่าเป็นของค่ายอิตาลีนะครับ ซึ่งก็โอเคงานดีกว่าทรงสามเหลี่ยม แบบ ทั่วๆไปอยู่นะครับ ก็โอเค เราก็มาเริ่มต้นด้วยการ ถอด น็อตยึดใบมีดออกนะครับ เพื่อที่เราจะให้ทำการติดตั้ง ตัว ใบมีด ปลอมนะครับ ที่ใช้ในการวัด รอบการหมุนของ ใบมีดนั่นก็คือรอบการหมุนของตัว หัวเกียร์นะครับ ทีนี้เราก็จะติดตั้งเข้าไปกับตัวปลายเพลานะครับ ซึ่งมีต้นกำลังมาจาก ชุดหัวจับของเครื่องกลึงนะครับ ซึ่งในสมัยรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะ สามารถตั้งรอบได้นะครับ อันนี้ที่นี้จะใช้รอบทดสอบอยู่ที่ประมาณ 500 กว่ารอบนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราตั้ง หัวเกียร์เรียบร้อยก็ ขันน็อตต่างๆให้แน่นเราก็จะ พร้อมทดสอบนะครับ ซึ่ง เมื่อเราเปิดให้เครื่องกลึงทำงานเนี่ยเราก็จะได้สัญญาณ จากเซ็นเซอร์ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกจะจับสัญญาณการหมุนของ ตัวหัวจับอีกอันนึงก็จะเป็นการจับสัญญาณจาก ตัวใบมีดนะครับ ซึ่ง ข้อมูลที่ได้ก็จะถูกส่งเข้า ตัว คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะแสดงผลโดยโปรแกรมที่ชื่อว่า Telemetry Viewer นะครับ ซึ่ง สามารถ หาได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ และก็ได้ข้อสรุปว่าหัวเกียร์ทรงสามเหลี่ยมของ EFCO นะครับ รอบแกนเพลา ที่ 517 รอบต่อนาทีเนี่ย เราจะได้รอบใบตัดอยู่ที่ 391 รอบต่อนาทีนะนั่นคืออัตราทดของหัวเกียร์ตัวนี้ก็คือ 1.32 ต่อ 1 นะครับ หรือถ้าคิดแบบง่ายๆก็คือเราใส่ไป 100 เนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือจะประมาณสัก 76% นะ สำหรับในส่วนที่หายไป 24% นั้นก็จะกลายมาเป็นส่วนของแรงบิดนะครับที่จะเพิ่มขึ้น สำหรับการเก็บข้อมูลหัวเกียร์ตัวที่ 3 ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ